สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม เด็กๆคงใช้เวลาเหล่านี้พักสมองแล้วก็ไปเที่ยวกับครอบครัวตามวาระนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครูอยากให้เด็กๆทบทวนบทเรียนเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องลืมค่ะ ว่าในเทอมที่แล้วเราเรียนอะไรมาบ้าง และก็ในเทอมถัดไปเราจะต้องเรียนอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ติวเข้ม by ครูอุ๊ก็จะมาติวข้อสอบวิชาภาษาไทยป .1 ค่ะ บทที่ 4 ในเรื่องตามหาสำหรับเด็กๆที่เลื่อนขั้นจากอนุบาลขึ้นป .1 ในเทอมหน้านะคะ ครูก็มีการติวข้อสอบมาเป็นระยะหนึ่งแล้วให้เด็กๆย้อนกลับไปดูนะคะ ว่าบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 มีอะไรบ้างสำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มในบทที่ 4 กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาดูสรุปเนื้อหาของบทที่ 4 นะคะ เนื้อหาก็คือภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกและใบบัวที่ลาน แต่ไม่เจอใบโบกและใบบัวค่ะ เนื่องจากว่าไปเล่นน้ำที่ลำธารนะคะ ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก กระดึงดังโป๊กโป๊ก ภูผาผูกกระพวนที่คอใบบัว กระพวนดังกรุงกริงค่ะ เวลาใบโบกและใบบัวหายไปจะได้ตามหาได้ทันทีนะคะ ส่วนในบทนี้จะมีเรื่องของหลักภาษาและการใช้ภาษาดังนี้ค่ะ พยัญชนะในบทเรียนนี้นะคะ ได้แก่พยัญชนะ 5 ตัวก็คืออักษรต่ำคือคอควายทอทหารทอธงนอหนูและยอยักษ์ค่ะ และเวลาเราอ่านออกเสียงนะคะ พยัญชนะเหล่านี้จะมีตัวออ่างมาเป็นทุ่นให้เกาะค่ะ อย่างเช่นคอควายก็จะอ่านว่าคอ นอหนูอ่านว่านอ ทอทหารและทอธงอ่านว่าทอ ยอยักษ์อ่านว่ายอเป็นต้นค่ะ สระในบทเรียนนี้ นักเรียนจะได้รู้จักกับสระ3ตัวก็คือสระโอ ซึ่งเป็นสระเดี่ยวนะคะ เสียงยาวใช้เขียนไว้หน้าพยัญชนะ เช่น โค โน โย โช โส สระไอไม้มลายค่ะ เป็นสระเกิน มีเสียงเหมือนสระอะ แล้วมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ใช้เขียนไว้หน้าพยัญชนะอย่างเช่น ไห ไป ไอ ชัย ใย เป็นต้นค่ะ และตัวสุดท้ายคือสระไอไม้ม้วนค่ะ เป็นสระเกินเช่นเดียวกัน มีเสียงเหมือนสระอะ แล้วมียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ เขียนไว้หน้าพยัญชนะ อย่างเช่น ใจ ใย ใน ใบ เป็นต้นค่ะ และคำในภาษาไทยแท้ๆนะคะ ที่ใช้สระไอไม้ม้วน มีอยู่เพียงแค่ 20 คำเท่านั้นค่ะ เด็กๆก็คือ ใหญ่ ใหม่ ให้ สะใภ้ ใช้ ใฝ่ ใจ ใส่ ไหล ใคร ใคร่ ใบ ใส ใด ใน ใต้ ใบ ใย ใกล้ และใช่ค่ะ การอ่านและสะกดคำนะคะ แล้วก็แจกลูกคำ ให้พยัญชนะต้นบวกสระ และได้คำอ่านจะเป็นดังนี้ค่ะ สระโอทอทหารอ่านว่าทอโอโท สระโอคอควายอ่านว่าคอโอโค สระไอไม้ม้วน นอหนู อ่านว่านอ ไอ ใน สระไอไม้มลายหอหีบอ่านว่าหอไอไห สระโอยอยักษ์อ่านว่ายอโอโยค่ะ หลังจากที่เราทราบเนื้อหาสรุปแล้ว หลังจากนี้เรามาดูแบบทดสอบนะคะเด็กๆ ข้อแรกนะคะ ภูผานำอาหารในข้อใดไปให้ใบโบกและใบบัว กอไก่กล้วย ขอไข่อ้อย คอควายผลไม้ค่ะ ข้อที่2ใบโบกและใบบัวไปเล่นน้ำกันที่ใด กอไก่น้ำตก ขอไข่ลำธาร คอควายทะเลค่ะ ข้อที่3ภาพใดมีเสียงโป๊กเป๊ก ข้อที่4ภูผานำสิ่งใดไปผูกที่คอของใบบัว ข้อที่5ภูผามีจุดประสงค์ใดในการกระทำการดังในข้อ4กอไก่เพื่อให้ใบบัวรู้ว่าตนเป็นเจ้าของ ขอไข่เพื่อจะได้ถ่วงคอใบบัวให้หนักเข้าไว้จะได้ไม่ดื้อ คอควายเพื่อเวลาที่ใบบัวหายไปภูผาจะได้ตามเจอในทันที ข้อที่6คอควายทอทหารทอธงนอหนูยอยักษ์เป็นพยัญชนะที่อยู่ในอักษรหมู่ใดกอไก่อักษรต่ำ ขอไข่อักษรสูง คอควายอักษรกลางค่ะ ข้อที่7ต่อไปนี้พยัญชนะในข้อใดอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องกอไก่ทอทหารทอธงอ่านออกเสียงว่าทอ ขอไข่รอเรือลอลิงอ่านออกเสียงว่าลอ คอควายพอพานพอสำเภาอ่านออกเสียงว่าพอค่ะ ข้อที่8ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสระในบทเรียนนี้กอไก่สระโอเป็นสระเดี่ยวเสียงสั้นใช้เขียนไว้หน้าพยัญชนะ ขอไข่สระไอไม้ม้วนเป็นสระเกินใช้เขียนไว้หน้าพยัญชนะ คอควายสระไอไม้มลายเป็นสระเกินใช้เขียนไว้หน้าพยัญชนะเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 9 คำในข้อใดเขียนไม่ถูกต้องกอไก่หมาใน ขอไข่ลำไย คอควายหลงไหล ข้อที่ 10 ข้อใดรวมคำแล้วมีความหมายนะคะกอไก่ บาไห ไป นู บี ขอไข่ สีแขแฉ หูโย คอควาย ตามีไปไถนาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำข้อสอบทั้งหมดครบแล้วนะคะสำหรับบทเรียนนี้ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยของข้อสอบในบทเรียนนี้กันค่ะ ข้อแรกค่ะ ภูผานำอาหารในข้อใดให้ใบโบกกับใบบัว ข้อนี้ตอบขอไข่อ้อย ข้อที่ 2 ใบบัวและใบโบกไปเล่นน้ำกันที่ใด ตอบขอไข่นะคะ เด็กๆลำธารค่ะ ข้อที่ 3 ภาพใดมีเสียงดังโป๊กเป๊ก ตอบขอไข่ค่ะ ข้อที่ 4 ภูผานำสิ่งใดไปผูกที่คอของใบบัว ตอบคอควายค่ะ ข้อที่ 5 ภูผามีจุดประสงค์ใดในการกระทำการในข้อ 4 ตอบคอควายเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเวลาที่ใบบัวหายไปภูผาจะได้ตามเจอในทันทีนะคะ ข้อที่ 6 คอควาย ทอทหาร ทอธง นอหนู ยอยักษ์ เป็นพยัญชนะที่อยู่ในอักษรหมู่ใด ตอบกอไก่ค่ะ อักษรต่ำค่ะ ข้อที่ 7 ต่อไปนี้พยัญชนะในข้อใดอ่านออกเสียงไม่ถูกต้อง ตอบขอไข่ค่ะ รอเรือ ลอลิง อ่านออกเสียงว่ารอ ที่จริงแล้วรอเรือก็ต้องสะกดด้วยรอเรือออ่างนะคะ ส่วนลอลิงสะกดด้วยลอลิงออ่างค่ะ ข้อที่ 8 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสระในบทเรียนนี้ ตอบกอไก่ค่ะ สระโอเป็นสระเสียงสั้น ใช้เขียนไว้หน้าพยัญชนะ ที่ถูกต้องคือสระโอเป็นสระเสียงยาวนะคะ ข้อที่ 9 คำในข้อใดเขียนไม่ถูกต้อง ตอบขอไข่ค่ะ ลำไย ต้องสะกดด้วยสระไอไม้ม้วนค่ะ ข้อที่ 10 ข้อใดรวมคำแล้วมีความหมาย ตอบคอควายค่ะ ตามีไปไถนาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ครบ 10 ข้อเรียบร้อยแล้วสำหรับเฉลย เด็กๆทำได้กี่คะแนนคะ หลังจากนี้อย่าลืมทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะสำหรับวันนี้ติวเข้ม by ครูอุ๊ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ